ทุกคนเราว่าจะไปเมืองกาญจน์ทุกคนไปที่โรงเรียนน้องต้นข้าวเนาะแล้วตามถ่ายน้องต้นข้าวสักวันหนึ่งวางแผนเอาไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ว่างไปสักทีหนึ่งทุกคนแต่วันนี้เรามากินในนี่ที่ Sizzler ค่ะ เป็นอาหารประจำตัวของเราอยู่แล้วเนาะ KFC Sizzler เนี่ยถ้าเป็นอาหารนอกบ้านนะขาหมูข้าวซอยอย่างเงี้ยค่ะ เต้าคั่วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเห็นแล้วหรือแม้แต่อันเนี้ยค่ะถ้าเป็นอาหารที่เอ่ยมาเนี่ยถ้าเกิดเจอนะก็จะกินพลาดไม่ได้เพราะถือเป็นโอกาสที่จะแบบว่าไม่ได้มาง่ายๆเนี่ยเราชอบกินสลัดไง ที่นี่สลัดก็จะน้ำซุปคนก็โอเคอยู่นะทุกคนสาขานี้เนาะ ที่หาดใหญ่ไง น้องต้นข้าวไม่ได้มาหาดใหญ่ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่ามี Sizzler นะจ๊ะที่เมืองกาญจน์มีไหมถ้ามีเราก็จะไปได้ง่ายขึ้นเพราะเราชอบกิน Sizzler หอมแดงขาดไม่ได้ทุกคนอันนี้เป็นซุปค่ะซุปวิญญาณไก่ค่ะทุกคนอันนี้ซุปเห็ด อันนี้ไก่โดนตักออกหมดแล้ว นะฮะแล้วก็เราชอบขึ้นฉ่ายฝรั่ง celery นะครับที่ต้องกินเพราะว่าบำรุงไง นะอันนี้ต้องกินค่ะให้ครบ100ลูกค่ะ โอเคไหมต้องกินให้ครบ100ลูกนะถ้ามาไม่100ลูกไม่กลับเพราะว่ามันมีประโยชน์นะฮะทุกคน แล้วก็ น้ำสลัดก็มี หลายอย่างก็ผสมกันไปแล้วแต่ใครจะชอบเนาะเราจะมีซีซ่าสลัดครีมแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็มีผัก เนี่ยค่ะ ผักสลัดชื่ออะไรแล้วนะหลายชื่อคล้ายๆกันจำไม่หมดค่ะมีหลายแบบหอมแดงนี่ขาดไม่ได้ หอมแดงต้องนึกถึงหาดใหญ่ไก่ทอดใช่ไหมของแท้ต้องมีหอมแดงที่เป็นทอดกรอบโรยบนข้าวเหนียวร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Chicken Cranberry นี่อาจจะมีแคนเบอรี่แล้วมีแอบผสมลูกเกดค่ะ ตอนนี้ Sizzler ก็คุณภาพก็ drop ลงเยอะ แอบเอาลูกเกดมาผสมซึ่งมันจะไม่อร่อยนะ ถ้าแคนเบอรี่จะเป็นแบบนี้ คราวที่แล้วมาเนี่ย มากินก็จะมีแต่ลูกเกดค่ะแคนเบอรี่น้อยมากแคนเบอรี่มันมีสารอนุมูลต้านอิสระทุกคน เนาะ เนี่ยน้องต้นข้าวหรือทุกคน FC อ่ะต้องกินบำรุงแบบนี้บ้างนะ อย่าไปกินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่อย่างเดียวก็กินผัก ไก่ก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วในสลัดนะทุกคนซุปซุปก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมซุปเห็ดมะเขือเทศกินเข้าไปอย่าลืมว่าเป็นมื้อที่พิเศษต้องเพิ่มผักทุกคน ปูอัดก็กินแบบหอมปากหอมคอ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็เขาบอกว่าเวลาเทคนิคการกินเนี่ย กินผลไม้ก่อนก็ดีนะ มันจะได้ย่อยก่อนเรียกน้ำย่อยก่อน แต่แล้วแต่ค่ะทุกคนบางคนก็บอกว่ากินไปเถอะอย่าไปสนใจมากอะไรเงี้ยวุ่นวาย กินอะไรก่อนก็ได้แต่ต้อง กระเพาะมันลงไปก่อนมันก็ต้องย่อยก่อนเอาไปเลี้ยงสมองก่อนนะทุกคน โอเคเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจากออกจากตรงนี้ไปทำธุรกรรมมาเรียบร้อยแล้วไงพักเที่ยงกันทุกคน แล้วก็ เรียบร้อยธนาคารเปิดนะครับถึงแม้จะเป็นวันหยุดอยู่ในห้างไงฮะทุกคนเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ตรงนี้ก็จะไปมอหาออกไปทางซ้ายมือของห้างเนี่ยจะเป็นมอไปขวามือก็ไปสะเดา ไปประดังเบซาสุไหงโกลกอะไรเงี้ยฮะ ถ้าไปมอก็ มี KFC ตรงนั้นด้วยทุกคนหรือไม่ก็จะไปกินตรงข้ามตลาดกรีนเวย์ KFC ที่อยู่ใกล้กับทางเข้าโรงแรม The Race โรงแรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของหาดใหญ่ถ้าเกิดใครมอต้องมาพักโรงแรมนี้เท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าไปสนามบินต้องโรงแรมนัชนาฮิลรีสอร์ททุกคน เพราะว่าเราไปพักมาแล้วเราก็เลยบอกได้ไงว่ามันดีจริงๆนะฮะเนี่ยน่าทานไหม ชอบอะไรบ้างทุกคนแต่ผิดหวังอันนี้ฮะมันแอบผสมลูกเกด ใช่ไหมซิสเลอร์สาขาที่ดีที่สุดต้องไปฟิวเจอร์จะมีแพนเค้กให้ด้วยนะทุกคนแต่ตรงนี้ก็มีแบบคล้ายๆเป็นไอติม นมเปรี้ยวฮะเป็นแบบ soft serve ซึ่งที่อื่นสาขาอื่นอาจจะไม่มีทุกคน โอเคเนาะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ยั่วยวน ขอกินผลไม้ก่อนสับปะรดก่อนแก้วมังกรแตงโมไว้หลังจากเสร็จจะกลับก่อนจะกลับเพราะถ้ากินแตงโมก่อนมันจะอยู่ท้องก็จะทำให้กินอย่างอื่นไม่ได้ค่ะทุกคน มันจะแน่นท้องอิ่มไวทุกคน อันเทคนิคในการกินทุกคนก็ต้องมีถั่วแดงด้วยนี่ไง ถั่ว5สีถั่วแดงแล้วก็ potato บรอกโคลีต้องขาดไม่ได้ทุกคน บรอกโคลีนี่มีโพแทสเซียมสูงเหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ บำรุงเขาเรียกว่าอะไร ดูแลเส้นเลือดหรือหัวใจได้แต่ถ้าเป็นโรคไตห้ามกินเยอะนะฮะทุกคน ห้ามกินเยอะโอเคนะลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆๆๆกินก่อนทุกคนเดี๋ยวตั้งหลักวันนี้ก็มีสอนออนไลน์แค่2ชั่วโมงอีกแล้วทุกคนหลังจากนั้นเราก็ฟรีสไตล์นะฮะ ชอบไหมไข่นกกระทาไข่ขาวโปรตีนสูงทุกคนคอเลสเตอรอลก็สูงด้วยเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะ โอเคปะ จ้ะเดี๋ยวจะกินเผื่อนะทุกคนนะคืนนี้น้องต้นข้าวไม่ไปร้องเพลงที่ไหนใช่ไหมแต่พรุ่งนี้ที่มีงานโตโยต้าที่อะไรลาดฝันสักอย่างหนึ่ง เลาขวัญเหรออำเภอเลาขวัญนี่มันอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมตกลงเราก็ชักไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ EP หน้าคืนนี้จะลองติดตามดูทุกคนนะว่าน้องไปร้องที่ไหนกันแล้วก็ไลฟ์สดดูกัน เหมือนกันปกติทุกวันอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ ฝากติดตามด้วยครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะไปกินข้าวขาหมูที่มอหรือ KFC ที่ไหนสักที่หนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าตั้งหลักหาทุกคนก็เรียกว่าตั้งหลัก